ผมมื่อนี้เขาอยู่ไปงานทางไหนครับ เปิดเลยเปิดเลยไม่เป็นหยัง ไปงานทางไหน
เราสิไปงานเขื่อนอุบลรัตน์ครับผม
เขื่อนอุบลรัตน์
ครับ
งานลำซิ่งครับ
ไอ้ลำซิ่งครับ
โอ้ลำซิ่ง ลำซิ่งแล้วนะครับเมื่อนี้ เอาออกจากสำนักงานประมาณเที่ยงนะครับ
หลังจากที่เมื่อวานไปเล่นในรูปแบบ คอนเสิร์ต backup ศิลปินครับผมกับพี่เอ็มอภัสราครับผม
ครับผมเพลงในเมื่อวานนี่
โอ้เมื่อวานสุดยอดครับม่วนครับ
ยอดหลายเด้ มื้อนี้ก็น่าจะสุดยอดอีกมื้อนี้
ครับเมื่อวานกับคอนเสิร์ตสว่างแต่ว่าเมื่อนี้ลำซิ่งเต็มรูปแบบครับมื่อนี้
ครับผม
ว่ากันครับเขื่อนอุบลรัตน์ครับผม
โอเคครับยังไงอ่ะฝากติดตามชมนะครับผม ถึงเวทีแล้วนะครับ มือแรงงานมือแรง แดดฮ้อนนะครับ โอ้ เวทีใหญ่มากเลยครับ มือแรง งานอยู่เขื่อนอุบลรัตน์นะครับ วันหมอลำหมู <laughs> ใหญ่แห้ง พอกันมือแรงครับ แต่ตอนนี้ฮ้อนแห้งขอ ไปพัก หาหมองพักอยู่น้ำวัดกันครับ ฮ้อนแห้ง
รถโยมได้ไหม
งานแล้วครับ งานมือแรง
ดีมันมีโลกโซเชียลเลย ครับ
พอแล้ว พอต่อไว้แค่นั้นก่อน
ส่งถ่ายงานครับส่งถ่ายงานของเดือน
ส่งท้ายงานเดือน
งานสุดท้ายแล้วครับ งานนี้งานสุดท้ายแล้วครับ
สุดท้ายแล้วแมันบ่
ครับ
ชีตายเลยดิ
บอก กลัวเนาะ งานสุดท้ายของเดือนนี้
สีดา
พอกันไหมครับ
เป็นเดือนนี้
โอ้งานสุดท้ายเดือนนี้พอกันไหมเดือนหน้าครับ
พอกันไม่เดือนหน้านะครับโอ้
เอาลุยกันมาอีกอะเอาลุยกันมาเพราะมันธรรมดาครับ
เป็นยังไงครับ
เดือนนี้ตก160งานครับเดือนนี้
โอ้ย60งานหมดนะลบเท่าไหร่ครับ
ครับ ฮะ
ลบเท่าไหร่
ลบ160งานนี่ลบออก140กว่างานครับเหลืออยู่10กว่างาน
เหลือ10กว่างานเดียว ว่าธรรมดาว่าธรรมดาเบิ่งฟังเครื่องเป่าครับ เป็นยังไงครับพังนี่ ผู้รับงานในมือนี่
นายห่างครับวันนี้เป็นนายห่าง
นาแย่เป็นพิเศษ
นี่ บ่ได้
โอ้มานี่มีผู้จัดการมานั่งเฝ้านำนะครับ
แม่นครับผู้จัดการไอ้บอส
เอ๊ะว่าธรรมดา นี่
มันยากครับ
เดี๋ยวรอชมผลละครับรออังเศร้า กับธรรมยุติแบนด์ โอ้
ไอ้บ่ได้เว้าเลย
ยังกินน้อยครับนี่ ทีมงานธรรมยุทธกินเขาครับ
ลาบ
ปากแตกของมันนี่กิน
ผัดกะเพราอ่ะฮะผัดกะเพรา พี่แม่ว่ามันลาบสุกก่อนเด้อ ผัดกะเพรา
อันนี้ยังนี่ตำมะฮุ่ง
ตำมะละกอครับ
ตำมะละกอ
ข้าวเหนียวบ้านกับลาบหมูเขียว
ลาบหมูเขียว
แม่น
เมื่อนี้ผมมาสวัสดียังหรอครับผมสวัสดีร้านค้าไหมครับ เต็ม ว่าเป็นหมอลำหมู เป็นไงเจ้าภาพบ่กินมาเจ้าภาพ
เยี่ยมครับ
มึงไปกินหีมาบ่มื้อนี้
ฮะ
มึงไปกินหีมาบ่มื้อนี้
หีอีกแล้วนิสัยเสีย
ใจประสงค์สร้างบุญพายางมาพอเนื้อคู่ น้องนักขายประตูแก้มตุลู สาวเมืองแม่กลองไอ้บ่าวอีสานมาเจอน้องหวานเว้ายามห้ามทองอยากยามแผ่นดินมายังบ้านน้องสาวเมืองแม่กลอง สะพ้าย อีสาน ละไอ เที่ยวมา จนห้อง สาวซ้อนถือ ปืนบาดพื้น มาพ่อสาวแก้มปืนปืน ใจ สะเวินพอนา มาจากเจ้า จังแม่นงาม บุญพลามาลำนำทางเที่ยวโดยบังเอิญ เจ้าผู้หงลอยเมือง บ่าวที่สาย สิตาย ย้อน สาวแม่แก้วว่าน้ำตาย้อยอยู่ นั่งรถมาไกลจากที่อีสาน ท่องเที่ยวและเที่ยวด้วยใจเบิกบานคุณพบสมภารผ่านได้มาแม่กองมาได้ร้องพูดจา ลงมือจะอยู่สมุทรสงครามสายน้ำแม่กองของใจให้ลงแรงยาม รวมสายน้ำสามเวลามาลานะ อาบัดนี้พี่อยากพูดเที่ยวแบบลำไทยอยากพูดเที่ยวแบบลำไทยนะสับไปอีสานไทยปนกันไปไอ้สันละมาเจอนอนนางบางบางเรียงล่างบางเนินละพูดไทยแล้วก็เปิดยางพี่น้องสองต้องละมองตาผ้ายาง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 ไปตามภูเขาตามทางไปพอไม่ได้หน่อยพ่อบาแหลมพอมาแกงน้องใจน้ำบาดพอมีมาละน้องสวนพ่อลูกที่มากระดอละเจ้าพอ แต่ไอ้โยเป็นโมโมคือจังหาใครเมื่อเห็นคิดได้ไม่ว่าหัวใจและแนวบ้านอยู่ไกลหน้าเขากับหน้าเกลือยับใสหน้าเขากับหน้าเกลือยับใสสมดังใจของอ้ายและก็ บอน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 รับน้องทางพี่ลูกขอพึ่งบารมีองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณ วัดจุฬามณียามลูกนี้จากกันขอให้อุปสรรคจากกันลักอุปาลกับสาวแม่กลอง ลมหัวจะมาตำต่อยใจหมองยามได้ที่อวยสาวคนสวยภาคอีสานมาลายไอสอนแต่อีนางถึงเส้นทางจะไกลอะไรใส่เนื้อละบอกแต่เกิดมาเป็นใจไว้ละละบาอีสานไอ้คนเคยมาใหม่ผู้ภาคหัวใจไปน้ำหนองผู้สาวแม่กองกับคนลำพูมาดุกสิโงมาหาหนอง มาหา น้อง ครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับนี่คือเสียงจากเวทีทำการแสดงครับพอดี กับทีมงานคอนเสิร์ตลำซิงจากหลิวลำพูนะครับก่อนอื่นต้องกราบสวัสดีพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับพี่น้องชาวหนองแต่พี่น้อง เขื่อนอุบลรัตน์เนาะนะครับพี่น้องบ้านแก่เรือนเคียงนะครับวันนี้ที่มารวมบุญร่วมงานกับทางคณะเจ้าภาพในค่ำคืนวันนี้นะครับกราบขอบพระคุณไปยังคณะเจ้าภาพนะครับวันนี้ที่ให้ความไว้วางใจนะครับกับทางทีมงานครับได้นำผลงานการแสดงนานาวิธี มาเป็นหนึ่งในมรสพสมโภชในงานทำบุญของพี่น้องคณะเจ้าภาพในค่ำคืนมื้อนี้นะครับกราบขอบพระคุณไปยังคณะแม่ครัวด้วยนะครับที่นำสำรับกับข้าวอาหารนะครับมาเลี้ยงทีมงานต้อนรับขับสู่ทีมงานอย่างอิ่มหนำสำราญนะครับวันนี้กราบขอบพระคุณไปยังเจ้าของสถานที่นะครับ
โอ้อาที่อาจากอาน้องมันดีก็เสียน้องอาบอกไปเลยน้องอยู่อันบอกไปเที่ยวกันอาโนดไอ้อาไม่ไปไหวอาไม่ใช่อาจารย์ไอ้โดไอ้อาไอ้อายังว่าก็สั่นเลยแต่ว่านั่นเลยเล่นพออยู่ในเล่นออกมา แต่ยังไม่ไกลอีกหรอก ออกสิ่งละอายเอาความแรงแต่ทำสนั่นเลยก็เล่นนะงานเอสนั่น อันหาก็สมการเป็นสอนที่ผมจะกระสิก็อาคาราไม่ได้นะ อย่างไรแบบเราในมาขวาดูสักอาหารกับเกนะเขาว่าจะนอนที่จะกันเอง ที่มาคุยยังมาเรียนเดียวไม่บอก มาเมียบอกคนมาได้มาเสียกัน โอ้ยอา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 กับมาลูกมาตอนนี้ไม่ในสดนะมันในของเกิดที่กันที่นั่นน่ะจะทางมาขอมือมานะมาหัวโตในตัวในตัวในตัวตัวตัวอันในตัวในตัวในตัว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  อันเด็กตัวจ้าตักเป็นเปิดทางกับพ่อ พี่แอร์ได้สั่นเลยให้มาเอาเร็วครับแม่ อยากรอเด้ออยากรอเราขอเป็นผู้สร้างขอจักรอบแบบแม่ลอยดึงแม่ ลอยดึง เนี่ย พ่อควรมาเลยมาสู้พี่นะ โอ้ยหาแม่หา20 บาทมาลูกมาตัวเออผู้ที่จบมา นั่นเองของเรื่องเรื่องนี้อะไร นะมาพอเป็นหมอแล้วบอกว่ารอเด็กตัวเด็กตัว ตัวตัวตัวเด็ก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 ตัว เอา สู้เขาลูกสู้เขาสู้เขาลูก โอ้โห ท่านเด็กจอจักหน่อยยังไม่เอาพ่อเสียอะไรไอ้มาเอาเลย ครับเสียฮะ เอานั่งรถไปเล่าสักก่อนนั่งรถนี่แหละนะ ลงมากเงินขนาดจบมา ซื้อแต่เบียร์เลี้ยงผู้ชายหนละ บ้าบ้าบ้า มากินแต่เบียร์มันเหี่ยวดู โรคเอรานะ โอเค ไปทองไปโชคดี มันโชคดีไหมนะ สัญญาเงินเด้ สัญญา นี้ก็ไม่ค่อยดีหาว่าสัญญาเงินแม่ บอกไปเบื่อทางเจ็บเดือดเดือดวันนรอทางมาหน่อยสักวันยามหายถ้าจะมากินแต่ดีเที่ยวอยู่เหลือมันจะเสียหน้าถ้าสวดทาง เวลา ลองเพลงว่า สนามพระดาตัวแสง ตำรวจทหารอสอแสงเป็นกีฬาพาคนเป็นเหตุทุกอย่างสง่าสว่างเป็นสนามโลกี คุณนายเป็นการไทยเป็นอาณาคนอะไรละมาดาศึกษาโลกี คุณผู้ชายทานเธอละเพบาปตัวเพลงสุดยังโลมี อาจารย์จ๋าได้แล้วอีกสักหนึ่งรอบ ใส่โซดา ภาษาเรา อย่าให้กินฮอตหีแก้วทอง ขันมาไม่ได้หีแก้วได้ไหม ขันมาแล้วเว่าดูแล้วก็จะไม่ได้มาเด้ เย้ เชิญเชิญเชิญ รอบที่8เยแล้วอีตอนเช้าเช้า ยิ้วพาตาคงส่งใจ ฉันจะหลอกปากก็เดินไป อายุแค่ได้ไม่ได้พอดี ขอบคุณ ได้ ไปสุขอโรงงานก็พามาดามลาดีและโซเพก็มาที่ ชีวิตใจแล้วนะ ต้องพึ่งหาเสียงเพลงยอดนะ ฟังจะนอกความยังยังยังและสู่โลกงามเก็บน้ำมาลาเก คือของพระลูกหลัง รักทำชีวิตอยู่ลำบาก ไอ้เอาสายเลี้ยงความดีสายมาเพลงเป็นดัง ละนา ขอบคุณครับ แบ่งกันเด้อจานเด้อ วันนี้เจเลเกียเรา หอมยาสีขาวเอาจาง หอมเสียวแม่ มา มีลูกคอยนั่งพัดวีเอาใจ เป็นอาชีพใช้งานโชว์นักแก่โอ้ยหาตัวอะไรล่ะ อาแต่แค่เท่าแล้วสาใจอาแล้วลองไปที่พัทยาพัน วันนี้เจลังแกเรา หอมยาสีขาวเอาจาง หอมเสียวแม่ มีลูกคอยนะพัดวีเอาใจ เป็นอาชีพใช้งานโชว์ โอ้ยหาดูพัทยา อาแต่แค่เท่าแล้วสาใจหาใจลองไปที่พัทยาพัน ผลงานเพลงออกมาพิเศษวัยรุ่นวอนวัยรุ่น วอนวัยรุ่น ขอเสียงวัยรุ่นเนี่ย เดี๋ยวส่งท้ายสัก5-6 ผลงานเพลงกันแล้วกันนะคะ ชีมาดึงอยากรอมันหาบาบายางนามันเลยกันเรือเพ ลุงกีทาอ้อยชื่อตาม ไอ้เป็นแบบมึงกันแต่เรือเสียไอ้เรือเสียสมัยชอบไงเวียนมอเตอร์ไซค์เทียเรือแม่เดียไปเมียน้องดูไปเมียน้องเมียไปตุ้มตุ้มเนียดูบ่เทียน้องหาสมัยย้อนครั้งยุคมันเฮฮาติดลงปรองสลาทางสลาทางเราตรงเรียงนาสลายกุสลายฮะ ติดตรงกระป๋องกาวโอยมาเดียโอยมาเดีย โอยมาเดียแปลว่าสวัสดีค่ะ คุณตัวชีมาดึงอยากรอมันหาบาบายางนามันเกยกันเรือเพ ตีทาอ้อยชื่อตาม เอ็นอังมึงคือแจเรือเสีย เรือเสียสมัยชอบหาเจ้ามอเตอร์ไซค์เทียเรือแบกคดีไม่เมียน้องจีไม่เมียน้องเทียไม่ตุ้มตุ้มคดีโดบ่เทียน้องหาสมัยย้อนครั้งยุคมันเฮฮาอยู่ตรงรองสลาทางสลาทางเราอยู่ตรงเรียงสลายกูสลาย โอ้ยมาเดียวโอ้ยมาเดียว ไปก็มั่วไปซะ อวยมาทางหมอลำมาฮักเป้าอีสานใต้ไป ต่อด้วย สาวน้ำพองร้องไห้ผลงานเพลงที่หน้าเวทีแนะนำกันขึ้นมา เอาฮักเป้าอีสานใต้สะก่อนลงไปทางอีสานใต้รอบนี้ ใส่ใจใส่ใจ หักป่าบออีสานใต้มาสิหักป่าบออีสานใต้ หักป่าบออีสานหลายคน อีสานใต้น้องอามาจะมาใจน้องอามาจะมา ยังไงจะสิได้เป็นเราขาวตัวนี้ หลายคน ตัวน้องนี้คนละเครื่องหักเหตุตัวมาเอาแม่น้องมันชัดเจนตัวน้องนี้กันหักเหตุตัวมาเอาแม่ อยากได้ไอดีมาเป็นเฟกับเมาใช่ กัมพูชา มันมีเมีย เอ มองชามองชามองห้องดีบอกอาทีน้องเอกลองถ่ายดิบอกจ้าบอกจ้าบอก มาอีกที อยากเป็นแฟนกับไอ้ใจว่าบอกไอ้เป็นแฟนเขาว่าอยากไอ้เทวดาขอดี รักแต่ผู้บ่าวถ้าแม่บอกคนได้แหละ สารเป็นคนรักแต่ผู้บ่าวถ้าแม่บอก สิบจับ มาเป็น อายนะมาเป็นอยากสอนลูกเลย ไปรับยารับยา เอ สวัสดีสาวไปขอต้องหาที่เสลนเอกแสน สมัยสาวอีสานต้องหาที่เสลนเอกแสน ยิงแนวนี่เห็นละงานถือสมัยสาวอีสานละ ลอกมาหันเนี่ย โอ้ยกูลอกมาหันสู้หานี่พอแล้วพอแล้วเอาเพลงไปก่อน ต้องมนเขาแล้ว โอเคมา แน่ๆต้องมนเขาแล้วแล้วนี่คือโดนของดีของเขาเนี่ยนี่ ต้องตาจะสร้างกันใจเทีย ต้องตาจะดึงจะตัดเทียกับเบาห้างเนี่ย เอียสาน ตัวเย็นก็เย็นโพดเย็นโพด เย็นจนหอดหีมาเลย อันไหนเฮียก่อนนี่ เพิ่นเข้าบ้านได้บ่เนาะ ผู้ใดให้กุญแจบ้านเสียเด้อพี่น้องเด้อ ติดต่อหลังเวที โอเค ค่ะ ปิดรับออเดอร์เต็มแล้ว เอ ต้องมนเขาแล้วนี่แล้วโดนของดีของเขาเนี่ยเนี่ยต้องมนเขาแล้วแล้วนี่แล้วโดนของดีของเขาเนี่ยเนี่ยต้องตาจะสร้างใจเทียต้องตาจะได้มันตัดเทียกับเบาห้าแม่เอสัน สาวน้ำพองห้องไห้ค่ะ เอาช่วงเติมช่วงแถม ปิดรับออเดอร์เด้อวันนี้บ่ให้ขึ้นบ่ให้ขอเพลงแล้ว เพราะว่ายังเหลือนี่อีก3-4 เพลงอยู่ อ้าว แต่ยังว่าบ่ให้ขอเพลง แลกเงินบ่ โอเคสนะ เป็นของฉันเป็นคนใส่แม่แปล หน้ามันแขกน้ำต้องต้องยาวผิวพรรณก็เป็นสีขาว อาสุความยาว180พอดี หุ่นบางร่างเหี่ยวของเอ้าใส่เส้นทอง10 บาทพอดี ตัวอย่างในเขาก็มีราเสีย29พอดีอายุพอประมาณ วันแรกในเนื้อกันที่บ้านพอในงานเขามาสาว บรรยากาศทำให้เศร้าร้องสมสมอายุยงหัวจะมองหาย จากน้ำเหนียวมาฟังหามาเทียฉันมาเขารีไม่มาไม่นะ เห็นพ่อแม่เขาก็บอกสงสารเขามีการงานอยู่ที่กทมเผยคนเล่นไม่เลย ความเร็วจั่วสิมาพอกันหลายเทื่อความเร็วจั่วสิมาพอกันหลายเทื่อสิพอยาหัวสิมาว่าเทื่อสิว่าเอง ถึงมาเลยมาเที่ยวงานของมันโยเพื่อน เอาเอาสมเด็จพ่อเด็กแต่หัวพัก เขาสมเด็จพ่อเด็กแต่หัวพักเขาทั้งโอเคเขาเด็กพา ฉันมาในละลาเอสายังได้แม่สิมาทอดนะบัดดอก นั่งกับอยู่กุ้งเช้าจะตีห้า มาเช็ดอาซับต้องอาจะเปียก แฟนฉันต้องจะมารักกันละที นาวันถึงน้องรับรองของตองเรือลักเกตพาไปทาง สว่างทางนอกเรือสลัดกับไม่ไป ดังที่แต่มือแอบกันรถไป ทางที่นั้นก็ไม่มีเวลาโลหะสนามพระละหอน สนามพระไม่อันสนามไปหาเดือนหาบ่เรื่อยไอ้เสียเฉยของข้าเรสักสนามพระ ไม่ได้ ไอ้ไพ่คนละสุขนามาโอมาแล้วแม่ผู้ขอส่ง สำเนียง เบอร์ไหนเบอร์ไหน เอหุ่งเลยยอดเยอะเบอร์39บ่ เลขลง เอาขึ้นมาเนี่ย พอดีละสิไปใส่มาแล้ว แต่ผู้ใส่ใส่เบอร์56แต่ที่ใส่ได้อยู่ อันนี้52หนึ่ง แม่เอาเนาะ มันอาจสิ แน่นแน่ ผลงานเพลงต่อไปทำบาปไม่ลงค่ะ เอาส่งมาอีกสามผลงานเพลงอีหลีอีหลอเด้อพี่น้องเด้อทำบาปบ่ลงห้อยก่อนผู้ยอดรวย ดอกแค่ สาว